สวัสดีครับ เราก็มาเที่ยวทำบุญนะครับ วัดโพธารามนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับอ่า คือตอนนี้นะครับเราก็มาถวายกระเบื้องนะครับ เพื่ออ่าเป็นสิริมงคลนะครับก็ร่มโพล่มใจนะครับ เป็นกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะครับ ตามใจศรัทธานะครับ ก็เขียนชื่อนามสกุลลงไปนะครับอืม นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางขึ้น เรือโบราณนะครับ ที่ทางวัด โพธาราม นะครับ ได้ค้นพบนะครับอยู่ แม่น้ำโขงนะครับคลองข้างวัดนะครับ อ่า เป็นเรือเก่าเรือแก่นะครับ เป็นเรือตั้งแต่สมัยยุคโบราณนะครับ อ่าเป็นเรือขนสินค้านะครับ
เรือเก่าเรือแก่
ที่ ได้ล่มจมนะครับอืม ทางวัดนะครับได้ขุดขึ้นมานะครับ มาไว้ที่วัดโพธารามนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบเรือนะครับ
บ่มีแป้ง
ดูรอยที่เขาปะแป้งนะครับ ดูรอย อ รอบเรือนะครับ เพื่อ มีบุญวาสนาการเสี่ยงดวงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินอยู่ข้างๆเรือนะครับ
บ่ายมึง เห็นบ่
เป็นหน้าหัวเรือ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างหน้าหัวเรือ
เรือระบายห้อยเก่าเลยครับ
นะ นะครับ สิ่ง ที่สวยงามนะครับบนเรือนะครับ ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังเรือนะครับ เป็นใบพัดนะครับ ใบพัดเรือนะครับ อ่าจะพาเดินไปดูที่ศาลา บ้านทรงไทยนะครับ ศาลา อ่าอเนกประสงค์นะครับ ที่เก็บวัตถุ นะครับ อุปกรณ์สมัยโบราณนะครับอืม นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรดูบ้างนะครับ อ่าอุปกรณ์เก่าๆอุปกรณ์ อ่า โบราณนะครับอ่า นะครับ สิ่งที่สวยงามนะ นะครับเราก็ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่หน้า ตู้กระจกนะครับ อ่าดู อุปกรณ์ตั้งแต่สมัยยุคโบราณนะครับ อุปกรณ์เก่าๆนะครับโทรทัศน์เครื่องโบราณนะครับ อืมตะขอโบราณนะครับ สิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันมีที่ไปที่มานะครับ เอ่อ ก็คือตอนนี้นะครับเราก็ดู รองเท้าเก่า ตั้งแต่โบราณนะครับเบอร์ใหญ่มากนะพี่น้องนะ อ่า นะครับ คือตอนนี้ ประแจไขควงน็อตอะไรเต็มเยอะแยะเลยแต่แต่ยุคโบราณนะจ๊ะ นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือตู้กระจกสุดท้าย อ่า พั่ว พั่วตักหินนะตักหินแห่นะครับพี่น้องพั่วทรายเนาะอืม นะครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันมีที่ไปที่มานะครับ เอ่อก็คือวัตถุอยู่บนศาลาไทยนะครับ ก็ได้มาจาก เรือโบราณทั้งนั้นนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พาเข้ามาในโบสถ์นะครับ มา ไหว้มาเสี่ยงซิมซีนะครับ สิ่งรอบข้างในโบสถ์ก็ มีสิ่งสวยงามนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่เราสามารถบูชาได้นะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ดูการเสี่ยงซิมซีนะครับ ว่าเราจะได้เบอร์ไหนนะครับ ก็คือตอนนี้มันอยู่ขึ้นบนวาสนาของเรา นะครับ ตู้ทำบุญธนาคารนะครับ เราก็สามารถทำบุญได้สิบบาทยี่สิบบาท นะครับ อ่าก็ตามศรัทธากันทั้งนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอ่าพากันมาทำบุญได้นะครับ นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็คือโบสถ์หลวงพ่อผ้าใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อ่าเข้าพาไปดูหลวงพ่อผ้าใหญ่อยู่ข้างใน มีสิ่งสวยงามนะครับ อยู่ข้างใน นะครับ อ่า ภาพ ในผนัง เป็นผนังที่ ศิลปะงดงามนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์เป็นเด็ดขาดนะครับ สามารถเข้าได้แต่ผู้ชายนะครับ อ่า เข้าได้แต่ผู้ชายทั้งนั้นนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่องค์พระประธานหลวงพ่อพระใหญ่นะครับ วัดโพธาราม จังหวัดบึงกาฬนะครับ บ้านท่าไคร้นะครับ ในผนังโบสถ์นะครับ ก็มีศิลปะ ลวดลายนะครับ ลายไทยนะครับ ที่งดงามนะครับ อยู่ในโบสถ์นะครับ เราก็สามารถเข้ามาได้เข้ามาดูได้นะครับ เฉพาะผู้ชายนะครับที่เข้ามาไหว้หลวงพ่อผ้าใหญ่นะครับ แต่เฉพาะผู้หญิงนะครับ เขาให้ไหว้อยู่หน้าโบสถ์นะครับ ไหว้ได้นะครับ มองได้แต่เขาห้ามให้เข้ามานะครับ นะครับ องค์พระประธานหลวงพ่อพระใหญ่งดงามมากนะครับ นะครับ ผู้หญิงนะครับก็อยู่ หน้าโบสถ์ได้นะจ๊ะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มบึงกาฬก็พามาเที่ยววัดโพธารามนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าพลาดผิดปกติหรือยังไงผมก็ขออภัยพี่น้องนะครับ ขออภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ